เอาเฮ้ยไอ้สัตว์มึงเฮ้ยของเต็มอยู่ข้างหน้ากู
โหไอ้เหี้ย
ตายหนึ่ง
สามตัว
ตายสอง
หมดไอ้สัตว์
หมด
ไอ้สัตว์
สามตัว
ไปแล้ว อ้าวทำไมดิมมี่ดินเอ้ย
ไปรถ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 
เออรถ
โอ้โหแวนเชสโอ้โห
เออไปแล้ว มาเก็บของเก็บของ
เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนตัวเต็มแตกโอ
เซิร์ฟฟาร์มมันหรือเปล่าเนี่ยมันมันเอาขอ้งมาเก็บหรือเปล่า
อุตรา
เซิร์ฟตู้มัน เฮ้ยชุดเต็มลงตัวหนึ่งชุดเต็มลงชุดเต็มลง
อ้าหลบก่อน
หิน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 ชุดเต็มลงตัวหนึ่ง
โอ้ฟาก
เกิดใครเกิดป่าเล่าวะ
เอ้ยทำไมอยู่นี่วะ
เฮ้ยใครใครโดนอ่ะใครโดนอ่ะ
ตายบ่
โอ้โห
เรียบร้อ
โปรเทค
ย
ยิงไม่ได้โปรเทค
นี่ไม่ดูเอ้
นี่ถอยเลย
ย
ไม่กล้ามอบไง
เดี๋ยวนะพี่
อยากให้ใครล่อ
ทำไมเกิดนี่วะ
ล่อให้มันยิงไงจะได้ยิงให้
งง พี่ไปเดินลานโล่งนะ
ใครอ้อมข้างหลังกูวะใครอ้อมข้างหลังกูวะ
ปอนอยู่เนี่ย
ปอลองดิบนหิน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 
อยู่บนหินอยู่บนหิน
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่
ชุดเต็มอยู่หินชุดเต็มอยู่หิน
เอาอะไรปะเอาอะไรปะเอ้ยเอ้ยเหี้ยจังหวะเมื่อกี้หน้ารูดมากเลย
แม่งเอ้ยเออ
ลงกันนะ
ตรงนี้ตรงหินนี่
ด้าน
ลงดิ
ถ้าดันเข้าไปบอกว่าโดนนะเพราะมันขึ้นหินแล้ว
เอาตรงหินนี่โปรเทคใช้ของ ลงแล้วลงจากหินแล้ว
แหมคนอื่นเยอะแยะเสียงเท้าเยอะแยะมาเสือกขึ้นหินอีกนะ
ไหนวะ
นี่ตรงหิน
ดีดเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งเหรอวิ่งมาจากหินวิ่งมีสองตัวแล้ววิ่งมาหินสองตัวแล้ว
ใช่
หินมีสองตัวนะ
มาบีบหินนี้มาบีบหินเกิดดิมาบีบหินเกิดดิปล่อยตรงอื่นก่อนมาบีบหินเกิดก่อน ล้อม
ผู้หลนแดง
อ้าว
หินมาเลย
มีเหรอ
ใครวิ่งถนนแดงอะ
อ๋อของเรา
ล้อมหินเกิดเฮ้ยใครถนนแดงเข้ามาตรงหินก่อน
หินมาหิน
เฮ้ยในพูดถนนแดงมีคนปะเนี่ย
โดนมั้ยน่ะ
โอ้หินหิน
ปอนอ้อมขึ้นหนิเออ
เอาละเอาละ
กูช้าแล้ว ดิมี่ล็อกไว้หน่อยดิมี่ล็อกขวาไว้หน่อยดิมี่ล็อกขวาไว้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกอยู่
มีหิน หินเพียบเลย
เอาลอนลอน
ตาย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 
ตายหนึ่ง
ลอนลอนลอน
ไปหนึ่ง
ลอนลอนชุดเต็มหล่นแล้ว
ตายสองตายหมดเคลียร์
หมดหมด
เฮ้ยพี่
ชุดเต็มหล่นแล้ว
อูตา
เย้เย
เอาข้องคืน
แค่อะไรเนี่ย
เมื่อกี้คือพลัง
มันมารอบสองเนี่ยชุดเนี้ย
บูมขอยาบ้างดิตัวนั้นน่ะ
เก็บไปดิกูยิงรู้สึกว่ากูยิงอ่ะ
มาเอายามานี่นี่ตรงนี้มียาเนี่ยตรงนี้มียา
ดูดิ
ชุดมาอยากได้ชุดเออ
ไอ้ดูหลุมศพเลยดูหลุมศพประดับนี่ประดับ
อ้าวต้ายิงด้วยว่ะต้าแย่งกูตอนไหนอ่ะ
ขอเกาะ
เมื่อกี้ยิงตอด
อีอีไปแล้ว
ใช่เหรอกูยิงก่อนเลยเนี่ย
ดูเลย
ยิงก่อนมึงเนี่ยมึงได้ได้ไงวะ
เขาเรียกว่าการตอดเป็นจิตวิญญาณ
ของใครอ่ะ
เอออย่างเกรียนเลย รอไหล
เอาเกาะไปใช้ได้ไหม
เอาเลยเก็บเลย
ไอ้ห่าไม่มีกระสุนให้กูใช้เลย
เฮ้ยต้ายามันไม่มีเลยเหรอวะยากูหมดอ่ะอันนึง
มันยามันหมดอะ
นี่ดาบนี่
แม็กเมิร์กนี่เป็น
ถ้ามันลงอีกรอบนึงมันก็จะลงนู่นน่ะฝั่งบ้านเน่าอ่ะ
ไม่เอามาไงวะ
ดูฝั่งบ้านเน่าด้วย
ฝั่งบ้านเน่าเหรอไม่ใช่ถนนแดงเหรอ
มึงกลัวมันจะเกิดหนอนแดงอะดิเออ
ไม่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 มันตายหิน
เออ
กลัวจะหนอนแดงอะดิ
มันเกิดบ้านเน่า
พี่มันดิดมามาใต้หินเมื่อกี้
ไหนแตกปะ
แตกแล้วแตกแล้ว
เฮียมีดิสมาอีกต่างหาก
ทิ้งไว้ตรงหินเนี่ยนะ
เกิดที่ราชนะ
มันกลัวมันกลัวมันกลัวเสียของ
อะไรอ่ะ
ไม่ทันแล้วมึงเสียหมดแล้ว
<laughs>
สองชุดเลย
โหแบบยิงกับยิงพร้อมกันมาก พร้อมเพรียงกันยิงพร้อมเพรียงกันเก็บ
ผมเพียงกันอิ่ม
เกิดถนนแดงนะ
ไปมันมาอีกถนนแดง
โอ้ยหนอนแดงมันมา
เห็นไหมเกิดถนนแดง
อ่าไป
มาหนอนแดง
ไปบ้านว่าไปบ้านสองชั้นป่ะ
ไปไปสองชั้นก่อน
ดัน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 
กูว่าเข้าสองชั้นดีกว่า
ไปมันวิ่งไปแล้วนะป่า
ไปไหนจ๊ะไม่เห็นนะไม่โผล่ไม่โผล่พุ่ม
วิ่งเข้าต้นไม้วิ่งเข้าต้นไม้อืมวิ่ง
วิ่งมาหินเหรอ
เออมันเข้าพุ่มมัน
วิ่ง
ไปหิน
เข้าพุ่ม
มาฝูงแม่เลย
รอรอดันมาไอหินมีคนหินมีคนไม่ได้มองไม่เห็นหินนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันวิ่งไปนี่แล้ว
หินเกิดเปล่า
วิ่งถนนแดงแล้ววิ่งถนนแดงแล้วไปเร็ว
ลานโล่งเห็นแล้ว
เห็นละ แล้วโล่งแล้วโล่งตัวหนึ่ง
ปัง
กูไม่กลัวหรอก
มาให้หมดมาให้หมด
แต่มันปัง
ถนนแดงลงอีก
เทศบาลสนใจเอาไปเก็บไหมลูก
สนใจค่ะ
ไปเทศบาลไป
อ้า ผีเต็มเลย
ใครมองเนี่ย
เออเอายิงแม่งนี่ยิงแม่ง
โดนอยู่นัดหนึ่งไอ้เหี้ยฮานูอะ
มองยิง
ไหนไหนตัวไบค์อยู่ไหนอะ
มามาตรงใต้บันไดใต้บันได
มันหลบในพุ่มแล้วมันหลบเข้าต้นไม้
โอเค
น่าจะวิ่งขึ้นหลังเขา
มาแล้ว ตอนนี้อยากเป็นโจร
อุ้ยทูมัดเวทได้กระเป๋ากัน
ตาย
แน่ได้ปะล่ะ
อ่ะอ๋อไม่ใช่
สรุปดิมี่เอาปืนอะไรบ้างนะดิมี่เอาฮันนี่ใช่ไหม
เออ
ไอ้มิต้าเดี๋ยวมาให้กูด้วยนี่ในกระเป๋ากูมีฮันนี่อีกสามกระบอก
เกิดที่ราบนะ
ไอ้เหี้ย
ยิงกันแล้วหัว
บนเขา
ต้องทำ
ทิ่ม
บนเขา
ไงเนี่ย
เลย
มึงเอาอีมิต้ามาทิ้งมาเลย
ไม่มีไม่มีดิมีแต่สกากับฮันนี่
ทิ้งสกาใส่ฮันนี่ไป
เกิดที่ราบนะ มัน
ทิ้งสกาใช่ไหม
เออ ยิงเล่นยิงเล่นยิงเล่น
เก็บไปได้แล้วบาย โอ้โหไอ้เหี้ยดูมันกั้นทาง ส้นตีนมาก
ไหนวะโอ้โหโอ้
เอ้า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มีแชงด้วย
ไว้เดี๋ยวผมปัญญาให้
bandage อันเดียวก็พอแล้ว bandage ธรรมดา เงียบอ่ะเงียบแล้ว เฮ้ยตรงอู่มีของแตกอ่ะดิมี่ มีกระเป๋าด้วย
เฮ้ยเกิดมาเป็นไงเนี่ยโอ้
ไอ้ป้อไปเช็คอู่ดิ
ครับ
มาเช็คอู่ ไอ้ไอ้
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมกูเข้าเซิร์ฟฟาร์มไม่ได้วะ
อ๋อโอ้อยู่นู่นเนี่ยเหรอ
เนี่ยมีของอยู่อะ ของอยู่ใคร
หนอนแดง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 
อยู่ข้างหลัง
พี่อู๊ดเปลี่ยนเซิร์ฟฟาร์มปะเนี่ยไอ้ยเปลี่ยนรหัสเซิร์ฟฟาร์มปะวะเนี่ยไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้
เปลี่ยนนะถามดิ
ไม่เห็นเขาไม่อยู่อะดิ
เฟซบุ๊ก มีไหม
ไม่มีค่ะ ฮะ
นั่นไงลานโล่ง
ทิ้งไว้ตรงอู่ก็ได้ สองสองว่ะ
อะไรวะต้า ไอ้ต้าเขาได้เขียวอันหนึ่งดิเขียวเขียวไม่ได้เขียวไม่มีวะ หนึ่งหน่วยเร็วๆหนึ่งหน่วย แม่งตอดมาโดนสะดุ้ง
เอาพี่ไว้ได้ดิดดิดปะครับ
ยังไม่ได้ทิป
มันยังคิดว่าจะเอาของคืนได้เหรอวะเนี่ย
แล้วรถไปไหนแล้ววะ
จังเลย ของยิงกลับเลย
โหยิงกันมันมาก
เปิดตัวนึงลานโล่ง อ้อมดีกว่า
โอ้ยขึ้นยาก
ทะลุแม็กเล่นให้หมด หลบวุฒเปลี่ยนพาร์ทเหรอหรือว่าอะไร
กูจะไม่ตอบดีมเลย
อยู่ที่เดิมเมื่อวานตอนนั้น
เข้าพุ่มไปแล้วนะ พุ่มทางขวา ปืนหมดแล้วมั้งไม่ยิงโต้มาแล้วนี่ เออเฮ้ยบ้านเรนเจอร์เข้าแล้วบ้านเรนเจอร์เข้าแล้วตัวนึงบ้านเรนเจอร์เข้าแล้วตัวนึงมีผีไล่เข้าไป หลังบ้านทีอ่ะหลังบ้านทีอ่ะเข้าแล้วตัวนึง
มันวิ่งไปมันวิ่งไปผิดมันวิ่งไปโพส ตากระสุนจะหมดขอกระสุนบ้างสิลูก
ย้ายเฟิร์สเลยไหมไม่คุ้มล่าแล้ว
โอ้โหให้ต้องแม็กหนึ่งนะตานะ
ไปไหมโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยสไน
อุ้ย อุ้ย
โอ้
เขา
ย
สไนบนเขา
<laughs> พี่
เจอแล้ว
เห็นละ
บูมเกือบ
เจอตัวแล้ว
อุ้ย
ร่วงเอ้ยสไนแตกสไนแตก
สไนแตกสไนแตกดันไปหน่อยดันดันดันไปเอาสไนตู้ดีกว่า
ได้ได้เห็นแล้ว
ใส่ตู้แตก
ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใส่ตู้แตก
ในตู้แตกโอ้ย
เฮ้ยโดนหลอย
วายวายวาย
มึงลั่นสองนัดมึงตายเลยอู้ใคร
ตัว
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกมันยิงกันอยู่
วะ
อ้อมอยู่อ้อมจ้าอ้อมจ้า
แตกก็ละมันเก็บมันเก็บตู้แล้ว
เก็บตู้แล้วแหละเพื่อนเก็บตู้
ผมว่าไม่ทันแล้วล่ะ
มันเก็บเข้าตู้แล้ว
แล้วแหละ
พับปอนตาย
มันแค้นมันแค้นไอ้สัสมันแค้น
เฮ้ยผมว่ามันไอตัวสไนแพ้
มันโดน
อะไรแพ้
น่าเห็นไหมมันมันมันยังอึ้งอยู่เลยน่ะเห็นไหม
เก็บดิสแล้ว จะเป็นฝั่งไหนก็เถอะมันโดนเก็บดิสแล้ว
กลัวสไนมันเก็บแล้วดิเพราะเมื่อกี้มันยิงสวนกันอยู่
เก็บแล้วเชื่อเลย
คงเก็บสไนแล้วล่ะมันไว
โอ้ยตัวนั้นแสดงว่าโดนดักบ่อย
เฮ้ยในพุ่มยังอยู่ในพุ่มยังอยู่ ในพุ่มยังอยู่เนี่ยวิ่งมาแล้ว
แต่ถ้ามันถ้ามันอยู่มันยิงแล้วถ้ามันอยู่มันยิงเราแล้ว
กูเข้าได้แล้วกูเดาฟาเขาละกูเดาพาร์ทเข้ามาได้แล้วไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้
เหรอพาร์ทอะไรแล้วไอ้วุฒอ่ะ
เออ วิวไม่ได้ตอบไม่รู้
เฮ้ยหลังก็มีนะใครหลอยอ่ะไอ้ปอนนหลอยอ่ะปอน
เห็นอยู่พี่ยิงอยู่
เอ้ยถนนแดงเกิดอ่ะแล้วใครยิงใครยิงใส่กูอ่ะ
อ๋อ แดง
ในบ้านเหรอ
บนเขาสองตัว
บ้านสองชั้นเหรอพูดเดียวกันวะน่ะ
บ้านสองชั้นไม่ใช่
เฮ้ยถนนแดงตัวเต็มถนนแดงตัวเต็ม
โอ้ยชุดเต็ม ชุดเต็มชุดเต็มหมูวิ่งหากูแล้ววิ่งหากูแล้วตาวิ่งหากู
แตกบ้านสองชั้นแตก ตัวเต็ม
รอช่วยยิงหน่อย
บ้านสองชั้นเอ็ม
โชคดีโชคดี
สี่ เซมิอ่ะมันยิงกูเมื่อกี้เนี้ยใช่ป่ะ
โอ้พูดง่ายนะมึงก็
ใช่ใช่ป่าแตกแล้ว
ไม่ใช่
มาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โหดวะ เฮ้ยโพมันนานว่ะ
บูม บ๊ายบาย
โพนานว่ะ
เราจะจำ
เอ้าวิ่งเลยกู
มีโล่เทปทูด้วยป่าเอาไปปะ
กระสุนหมด
ยิงดิ
กระสุนหมด หนึ่งหนึ่ง แตก อุ้ยกระสุนหมด
เออ โดนบ้านทียิงโดนบ้านทียิงฮัลโหลโดนบ้านทียิง
อุ้ย โชคดีมีเศษกระสุนอยู่
ลานโล่งบ้านที
โหกระสุนหมดเมื่อกี้เกือบตาย
เอ้ยดีมไปเกิดไหนดีวะ
หิน
ยินละ
ไหนพี่ไบร์ทบ้านตัวทีอะพี่ไบร์ท
เมื่อกี้ก็โดนยิงอยู่อ่ะอีโวอ่ะ
มาตัวทียิงมาตัวทียิงเนี่ยน่ะน่ะน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
มาตัวที
ฟาร์มาสด้วย
ฟาร์มาสเหรอฟาร์มาสใช่ป่ะ
หลังบ้านหลังบ้านกูกูว่าจีสามหกว่ะ
ฟาร์มาสฟาร์มาส
จีสามหกเหรอ
กูจีสามหก
เสียงฟาร์มาสนะจีสามหกมัน
ไอ้ นี่ถนนแดงวิ่งเข้าตัวนึง
เคลียร์หน่อยได้ให้หน่อยผมเคลียร์บ้านนี้ให้ บังเกอร์ไม่มี
เอ้ยกล้ามาแล้ว
อยู่ใครวะ
หมอบมันหมอบ
ออ
หลัง
ไก่มาละ
สการ์
โลกหมอบ
เฮ้ยบนบ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
มีเหรอ
ครอบเหรอ
ฟาร์มาสเว้ยฟาร์มาส
มีมีมันขึ้นบ้านมาได้ไงวะ
แตกปะ
แตกแตกแตก
แต่
โอเคโอเค
บนบ้านสองชั้นตายยังหรือยังไม่ตาย
มาก้าเซิ
ยางยาง
ครอบเหรอ
ร์ฟเก้าห้า
มาไงอีกอะ
มันขึ้นบ้านมาได้ไงก็ไม่รู้
ครอบอีกแล้ว
พี่บูมมันฟาร์มาสบอกแล้ว
เอาเหรอเออเก็บเก็บไปเก็บไปเถอะอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งบ่นเร็วๆมาช่วยเพื่อนก่อนมาช่วยเพื่อนก่อนต้า
มาแตกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบมาครบมาครบบ้านยาวสองชั้นก่อนดิ
เออร้านโล่งตกลงแตกยังร้านโล่งไอตัวหัวโล้นผมเห็นอยู่เมื่อกี้หัวโล้นเสื้อแดง
อุ้ย เกิดพร้อมกูตัวหนึ่ง
เฮ้ยโลเทพทูด้วยตัวเต็มด้วยตัวเต็มด้วยงอ
โว้เย่ ไปไปไป
โอ้ yes
ชอบ
ตรงไหนพี่ไบร์ทตรงไหนอะ
ชอบ
อยู่หลังโล่เทพทูไอ้ฝัดกูยิงไม่ได้โล่
เออ
หลบหน่อย
เทพทู
หินเกิดตัวเข้าเข้า
บนบ้านสองชั้นมีโรเทปทูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมไปยิงข้างหลังเองใครวะใครอ้อมไปยัง
โอ้ไอเหี้ยตรงนี้มีอีก
แตกแตก
ยิงตายป่ะ ด
อืม
แตกแตกีแตก
ไอเหี้ยกูไม่รู้มันมี
ตรงต้นไม้มีตัวจิมมี่เอ้ย
ตายแล้ว เออไปรู้ไหม
ยิงต้นไม้จิมมี่เลยดิ
เออต้นไม้ดีมาอยู่ตัวหนึ่ง ดูดของอยู่ดูดของอยู่ ใครใครวิ่งมาน่ะ เขาต้นไม้เลย เออดูดของอยู่
ไม่ตายว่ะ ลาโล่มีอีกตัว
ไอ้สัสใส่กระเป๋ากู
บอกว่าตัวคอปมา เพื่อนเพื่อนของบ้านคุม
เอ้าใครยืนเฉยๆอะน่ะ
คุมของบ้านอยู่นะ
หินหินชา
เกิดหินเร็วๆเกิด
เฮ้ยผมเกิด
ดิหินชาดิหินชาดิเอ้ยเดี๋ยวตัวหลังเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
หินเร็วเกิดหินเร็ว เดิน
อยู่ไหน
เดี๋ยวช่วย
ลงเลยเดินลงเลยวิ่งลงเลย
ไอ้ต้าหนแดงมาต้าหนแดงมา
ต้นไม้ข้างล่างเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้รั้วรั้วบ้านรั้ว
เออ
หนแดงหมอบ
รั้วอูรั้วอูรั้วอูรั้ว
ไอตัวเต็มนี่ว่ะ
ไม่ตายอื้อหือตายแล้วตายแล้ว
อู
ตาย
รั้วอูตัวหนึ่งรั้วอู
โอเคครับแป๊บนึงจ้ะ
รั้วขาวอูมาล็อกหน่อยหน้าบ้าน
ตัวเต็มเลย
ขาวใช่ไหม
ล็อกหน่อย
ของพี่นี่แหละ
ได้ได้ ได้พี่
ผมโดนหลอยอยู่
บนบ้านขึ้นมาเก็บหน่อยจ้ะบนบ้านขึ้นมาเก็บของจ้ะ
เก็บอยู่เก็บอยู่มีแป๊บนึง
ไอ้มีอะไรให้เก็บมั่ง
บนบ้านขึ้นมาเก็บของก่อนมา มามาโมโม
ฮะมีอะไรมั่งไหนไหน
ของเพื่อนอะของใครของเพื่อนปะ
อ๋อของเพื่อนเหรอของใครอ่ะดูชื่อดิ
ไม่รู้ไม่รู้บุมไม่รู้ ของไอตัวนั้นบุมเก็บไปแล้ว
Solution เพื่อน
ของเพื่อนปะเฮ้ยล้วงล้วงขามีตรงจริงล้วงขามีล้วงขามีเห็นแล้วมันยัง
รั้วขาวมีก็มันยิงกูเมื่อกี้
มันเยื้องๆอยู่ หมดใส่หมดดาโกต้าใส่หมดดาโกต้า ต้าดาไปดีต้าดาไปดีล็อกให้อยู่ต้าดาไปดี
ไอ้ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้เคลียร์แล้วเหรอไปเก็บ
เขียนแล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์
ของอ่ะ
เขียนแล้ว
แล้ว
หินเกิดตัว
ต้าไปดีล็อกให้อยู่ต้า
หินเกิดตัวฟังหินเกิดตัว
จ่าจ่าหนึ่งขอเคลียร์ตรงรูก่อนนะงั้นเดี๋ยวมันบีบเรา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รีบยิงทำไมวะน่ายังโปร
ตาย
สวย
เทคอยู่เลย
สวยสวยสวย
มันลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันฟาร์มัสลงอีกแล้วอ่ะ
อยู่หินอยู่หินอยู่หิน
ไอ้ฟาร์มาสฟาร์มาสใช้ใช้กระสุนอะไรสแตงป่ะ
ใช่เหรอ
สตาร์แน็กสตาร์แน็ก
เอามาเล่นหน่อยดิอยู่ที่ใครอ่ะ
ตาตาอยู่ที่ตา
ลงมา
เอา
เดี๋ยว
แล้วลงมาแล้ว
มาให้หน่อยที่
แป๊บนึงพี่
ลงมาแล้ว
บ้านของฉันอยู่บ้านอยู่บ้านของ
เดี๋ยวผมฆ่าอีกตัวก่อน
พอถึงหมดยัง
ฉัน เอามาสัมผัสไหมไม่เคยสัมผัส
ช่วยเขาอยู่ช่วยเขาอยู่จ้ะ
ซิกโดนใครยิงอ่ะ
มามาแล้ว
ฟาร์มาตายฟาร์มาตาย
เฮ้ย
แตกแตกแล้วพี่สิบแตกแล้วพี่สิบ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
แตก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 แล้วพี่สิบ
โอ้โหกูนี่ยิงทิ้งเลยครับตายปะตาย
ตาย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 
ตรงไหนอะ
สวย รันเคลียร์รันเคลียร์
อันนึงพี่ใบเดี๋ยวผมเก็บฟาร์มันให้
บ้านไอ้ต้นไม้สองแตกแล้วผมเคลียร์แล้ว
ต้นไม้ต้นไม้สองเพื่อนเราตายเหรอ
ต้นไม้
อ่าเพื่อนตายด้วยมึงยิงให้แตกแล้วแต่มึงยิงมันแตกแล้ว
ผมตาย
เออมันตายแล้ว
มึงยิงมันแตกแล้ว
มีหินเกิดอีกตัวหนึ่งระวังเรื่องเก็บของด้วยเอ้ยหน้าเมือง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 ตรงที่เก็บฟาร์มัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปล็อกให้เพื่อนก่อน
โอ้ยฝัดมึงห้าวหาญมากไอ้เหี้ยโดนผีแดกตาย
เล่น เล่นหลังเมืองก่อนพี่ ผีเยอะว่ะ
ยิงอยู่ช่วยตายแล้วตายแล้วตรงนั้นตายแล้ว
บ้านตัวทีมีบ้านตัวทีมี
พี่ผีเยอะผีเยอะ
บ้านตัวทีมีเอ่อตรงไหนวะ
อนาคอนด้าได้ยินเสียงปืนอนาคอนด้า
ตายแล้วตายแล้วโดนผีแดกไปแล้วนะคอนด้า
<laughs> โดนผีแดก
มันยิงกูแล้วมันก็เออหายไปดูแม่งล้มลงไปแล้ว
ต้นไม้สองรู้สึกจะมาเก็บของแล้ว
ไม่เห็นนะยังส่องอยู่เนี่ย
เอาไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บพี่ผมผมคุมให้อยู่คุมให้เพื่อนอยู่เพื่อนมาเก็บของก่อน
กำลังแป๊บนึงกำลังเข้ากำลังเข้า
ใครใครที่ตายไปเคลียร์ของ
ผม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 
พี่มาเก็บของกันมาผมคุมให้อยู่มันคุมไม่ได้ไม่นานหรอกจริงๆไอ้การคุมคุมได้ไม่นานหรอก
โอ้ย
ฟาร์มาอยู่ไหนอะฟาร์มา
ให้เข้าเลยทีวะ
มันอยู่ตรงไหน
มาสัมผัสหน่อย
หนึ่งพี่ไว้แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโดดแล้วน่ะต้นไม้สาม
โอ้โหเกิดที่ล่าเลย
แตกจ้ะแตกแตกแตก
ตายสวย ถนน
ลานโล่ง
อู่ไม่มี
แดงเกิดหนึ่ง
ลานโล่ง
เหรอ
ถนนแดงเกิดหนึ่ง
ยิงยิงหน่อยต้นไม้สองยิงต้นไม้สองหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมล็อกให้อยู่ผมล็อกให้อยู่
ยิงบีบมุมนั้นมาบิมบีบยิงบีบมุมนั้นมา
ยิงไม่ได้พี่มันมันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
หินเกิดหนึ่งถนนแดงเกิดหนึ่งไอ้ใครอยู่ต้นไม้ป่าเน่ายิงถนนแดงหน่อยตายตายโดนหลังชาร์จไอ้ตัวต้นไม้สองตาย
โอเคพี่
ถนนแดงวิ่งมาแล้วไอ้ใครอยู่ป่าไม้ไหม้ยิงหน่อยฮัลโหล
เร็วเร็วเร็ว
อยู่หลังโล่เอมิเดียหลังโล่เอมิเดีย
มันอยู่ไหนวะ
ยังไกลอยู่โหตรงหินยังอยู่อ่ะพี่
ฟางกำลังเกิดหลังหิน
หินหินหินมีปะหินมีปะ
อะมาแล้วเหรอถึงข้างหน้าแล้วเหรอต้นไม้ข้างหน้าเหรอ
เคลียร์หินหน่อย ยังอยู่พี่หินยังอยู่หินยังอยู่มันหินอะ
กำลังเกิดอยู่
ไอ้โดนยิงจากไหนวะ
มันหินแตกมันหินแตกมันหินแตก เคลียร์เคลียร์เคลียร์ฝั่งฝั่งฝั่งหินเคลียร์แล้ว
โอ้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  ยิงกูไอ้สัตว์ต้นไม้
โอ้ยไม่เคลียร์ไม่เคลียร์มันลงอีกโอ้ย จะเคลียร์ไม่เคลียร์สักที
ลงอีกลงอีกลงอีก ไอ้ตรงต้นไม้ป่าไม้ป่าไม้ล้มอ่ะป่าไม้ไหม้อ่ะ
เฮ้ยผมว่าเซิร์ฟนี้อิ่มนะ ถ้าเล่นดีๆอ่ะอิ่มนะเพราะ
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงนี่ไง
แป๊บนึงไม่มี
มันเหมือนไก่
ยิงอยู่อ่ะยิงผมอยู่อ่ะ
คนยิงต่อยผมอยู่จากไหนไม่รู้
โอ้ถนนแดงถนนแดงลงอีกสองถนนแดงลงอีกสอง
นึง หินหลังเมืองลงอยู่
ใครลงถนนแดงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดันไปเอาของได้นะเพื่อนที่จะดันไปเอาของต้นไม้สองมากับบูเดี๋ยวผมล็อกให้
มากูดันไปเอง
ต้นไม้สอง
มาอยู่ถนนแดงวะเนี่ย
ดันไปเอาของได้ ผมเคลียร์เดี๋ยวผมล็อกไว้ให้
มาดันไปเอง
ไอหินหินลงอีกสองพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทอย่าเพิ่งดันมาพี่ต้นไม้มีอีกสอง
พี่ไบร์ทเซิร์ฟอะไรอ่ะ
ดันมาบ้านหนึ่งแล้วไม่เป็นไรกูคุมบ้านหนึ่งได้
ตรงหินมี
อัพอัปเตอร์ช็อคนี่คือใครนะ
บูมบูมจ้ะบูม
ข้างหลังข้างหลังพี่บูมมีคนนึงนะไม่ไม่รู้ใครไม่ยิงมาจากข้างหลัง
เมื่อกี้เหรอ
ฮะ
หื
เมื่อกี้ผม
ทางไหนอะ
สอง
วิ่งมา
พี่ไบ
ตัว
มันโดนยิง
ร์ทพี่ไบร์ท
หินสองตัว
หินสองใช่ไหม
พี่ไบร์ทอยากจะ
อุ้ย
ใช่
สัมผัส
บังเกอร์ผมชาร์จ
ความ
อยู่ไหน
ไม่ได้บังเกอร์
มันไหม
สมบัติอยู่ไหน
หมด
นี่นี่
อยู่บ้านหนึ่ง
โอ้
อยู่บ้าน
ผมอยู่บ้านหนึ่ง
ยเฮียอยู่ใน
สองชั้นพี่
ผมอยู่บ้านหนึ่งผมอยู่บ้านหนึ่งเอามาให้หน่อยไอ
อยู่ในพุ่มเหรอ
โซลูชันไปเคลียร์ของตัวเองบนบ้านของฉันก่อนดิ
อ๋อพี่ไบร์ทเซิร์ฟอะไรฮะเพิ่งมา
ต้นไม้สองดันลงมาแล้วต้นไม้สองดันลงมาแล้ว
เก้าห้าเก้าห้า
ไม้สองดันลงมาแล้วไปเคาะหน่อยต้าเคาะหน่อยต้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ใครเกิดหินเคาะหน่อยใครเกิดหินเคาะหน่อย
อยู่ข้างบนเคาะหน่อย
มา
โอ้ยเวลาแปดห้าเกิดสอง
มานะ
User left your channel.
มัน
อืมคืออะไรวะทำไมหนึ่ง
มันอยากได้ของนะแต่มันดันมาไม่ได้หรอก
แปดห้าเกิดสอง
แต่ถ้าเราเคาะเลยมันโปรเทคอ่ะโอ้ยมันต่อยกันด้วยมันจะต่อยกันเฮ้ยอยากเห็นศึกเดือด เอ้ยโปรเทคหมดยังต้ายิงกันอ่ะ กูยังไม่รู้ว่าตัวไหนหมดไม่หมดเนี่ยงงหมดแล้วเนี่ย
ตัวหน้าหมดแล้ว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  เนินเต่าตัวเนินเต่าหมดแล้ว
เฮ้ยลงมาเอาของแล้ว
แตก
โอ้ไอเฮียตรงไหนมา
แตก
ตรงไหนมาดูไม่ได้อีกแล้ว
บนหินบนหินบนหินสองตัวจากบนหิน
อ่ะดิมี่โดนตรงไหนยิงตายอ่ะ
บนหินมี
ไม่ดิมตายรั้วสั้นเนี่ย
ดิมี่ตายรั้วสั้น
หูหินเยอะมาก
น่าจะโดนตรงหินยิงอ่ะ
หินเยอะมากหินเยอะมากบอกเลยหินเยอะมาก
เอ้ยเดี๋ยวแล้วตรงเนินเต่าตายหายยังอ่ะ
หินที่หลังเมืองเยอะตรงนั้นไม่ยังไม่แตกพี่ยังไม่แตกยังไม่แตกหมอบอยู่
แต่แล้วไม่ใช่เหรอเห็นหลุม
ไม่แตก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 
อุ้ย
เดี๋ยวมืดดอกเดี๋ยวมืด
หน้ามืดหน้ามืด
เซิร์ฟเก้าห้าเซิร์ฟเก้าห้ากะลงเลย
ตายป่ะ ขอเข้าอยู่ในบ้านแล้วกัน
โหต้าแม่งหนาว่ะเยอะเยอะสี่สามสี่ตัวเคาะเลย
อุ้ยเกือบตายสัตว์เอ้ย
เราต้องเคาะเรื่อยๆอ่ะพี่ ไม่ก็ใครเคาะไปลงอ่ะจบ
ตายไหม
ไม่รู้อ่ะตาตายตายมั้งไม่รู้อ่ะ
ยังยังยังไม่ใช่เหรอตายยัง
มีทั้งหมดสามตัว
ไอไอเนินเต่ามันอยู่ละมันอยู่ไอ้นี่มันอยู่ตรงเขา
เนื้อเต่าแตกแล้ว
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ยังอยู่ต้นไม้ยังอยู่
แตกแล้ว
อืมมันยิงยังไงให้มันเตะได้วะ
ต้นไม้อยู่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 เหลือเหลือตัวผู้หญิง
เฮ้ยรถยาวมารถยาวมา
เอารถยามาโอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวผมตุ๋ยให้เดี๋ยวผมตุ๋ยให้แป๊บนึง
บ้านสองชั้นมาแล้วนะ
ตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่าตัวใหญ่เฮ้ยหน้าบ้านเข้า
เฮ้ยเข้ามาข้างในแล้ว
พวกรอบของแตกซะ
ไอ้บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นแตก
บ้าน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 สองอยู่บ้านบ้านบ้านไอ้ต้นไม้สองยังอยู่
สวยสวยสวย
ไม้สองเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวมันยิงมาแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอเคสวยสวย
เหลือตัวเดียว
ตายแล้วใช่ไหมรอยยาว
บึ้ม นั่นตายด้วยเฮีย
ไปหมดพี่หมดหมดหมดไม้สองหมด
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์โดนระเบิดตายด้วยเฮียฮาแดกเลยมึง
เฮ้ยเหลือพี่เหลือตัวหนึ่ง เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเหลือตัวหนึ่งพี่เหลือตัวหนึ่ง
ตาย
แตกแตก
โอ
งงงง
เพิ่งเห็นหูตกใจเลยเพิ่งเห็น
้ยเกือบ
เพิ่งเห็นเหมือนกันพี่แม่งยิงแม่งจี้มายิงผม
ไหนมีเกาะอะไรดีๆบ้างไหมโอ้โหมีแต่โอ้ดิมี่เทศบาลมาเคลียร์ดิ
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอากระเป๋าด้วยแล้วกัน
เทศบาล
มาตรงนี้มีกระเป๋า
กูซื้อ military เลยได้ไหม
เอามาเก็บแล้วก็กลับเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เออได้
โอ
ถึงกับต้องเรียกเท้ศบาลมาเคลียร์
ไอพี่ผมว่ารีบถอยจากหินก่อนดีกว่าตอนนี้เราเก็บอะไรได้เก็บเก็บก่อนเลยพี่ ผมว่างั้นแม่จังหวะนี้ แม่งใกล้เราด้วย
เมื่อให้กูไปเกิดเก็บที่ไหนวะกูไปเกิดถนนแดง
เอ้ยมันเกิดแล้วจริงๆด้วย พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ถอยก่อนดีกว่าพี่พ
เฮียเข้าบ้าน เดี่
ไบร์ทเชื่อผมดิ
ยวเดี๋ยว
ถอยก่อนดีกว่าพี่
กูกำลังไปเว้ยกูกำลังไปเว้ยกูไม่รู้กูจะทันหรือเปล่าฮะ
แม่งเกิด แม่ง แม่งเริ่มเกิดกันแล้ว
โอ้เฮียบ้านเน่าเกิด
ไม่มีพี่พี่หินไม่มีหินไม่มีหินไม่มีมีแต่แปดห้าเกิด
เอ้ยตรงที่ลาดเกิด
บนบ้านเราจะเกิดตัวเปล่านะ
ผมว่าไปเคลียร์ของก่อนได้ไหมเนี่ย
มันตัวเปล่าหมดอ่ะ
ถือของเยอะเกินอ่ะ
อุ้ย หลุด
อ้าวหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
นี่คือกะมาให้เรา เสียแม็กเรื่อยๆใช่ไหม
อ้าวก็ยังดียังดียัง
มาของมาบ้างก็ได้
เออถนนแดง
เรายังได้ยิง
ที่ลาดเกิดวิ่งวิ่งไม้ล้มแล้ววิ่งไม้ล้มแล้ว
เอ้ยถนนแดงตัวหนึ่ง ไม่ล้มไม่ล้มไอ้เหี้ยมีลานโล่งอีกด้วยตัวหนึ่ง
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันเข้ามาใกล้ๆก็ได้
ไม้ล้มวิ่งมาแล้วไม้ล้มวิ่งแล้ว
เดี๋ยวค่อยโหลด ผมรออยู่ผมรออยู่ผมรออยู่
ถ้าดีมเปิดตัวนี้ดีมจะโดนอีกตัวหนึ่งสอยหลังอ่ะ
อย่าเพิ่งเปิดฮะ
ฟาร์มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม้
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ยิงจริงๆไม่ค่อย
ล้มมามารั้วบ้านแล้ว
ปล่อยปล่อยมันดันมาปล่อย
work ว่ะ
ไม้ล้มมา
มันดันมาปล่อยมันดันมา
เฮ้ยรหัสปั๊มหนึ่งอะไรบุมจะเก็บของเก็บไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปถึงชิดรั้วแล้วจะไปชิดรั้วแล้วชิดรั้วแล้ว
เหลือเหรอ
พี่ดีมจ๋ารหัสปั๊มหนึ่งรหัสอะไรเหรอ
มีอีกตัว
ไม่ตัวไม่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกแป๊บนึง
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเพื่อน
บุมจะเก็บของแล้วไปโดนข้างหลังมึงไง
อีกตัวหมาอีกตัวมาตามกูมาเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ดิมี่พี่ดิมี่วิ่งเข้ามาก่อนฮะพี่ดิมี่เข้ามา
เยอะไปทันแล้ว
ตายยัง
ไม่รู้ไม่ขึ้น ตายเหรอ พิสูจน์ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์ ตาย
โอ้โหจะเหลือเหรอ
ไอ้ดิมี่ไปเก็บของตรงต้นไม้ดิ
มันจะเห็นหน้าเมืองตัวหนึ่งนะพี่ระวัง
พี่ดีมขอรหัสเซิร์ฟฟาร์มปั๊มหนึ่งหน่อยจ้า
มันมีตัววิ่งมาตัวหนึ่งอ่ะ น่าจะหลังต้นไม้ใหญ่ เห็นมันถือโล่มาด้วย
มาแล้วจ้าดีมาแล้วจ้า เฮ้ยอยู่หลังต้นไม้ต้นไม้สองอ่ะ
ต้นไม้สองเหรอ
ต้นไม้หน้าหินอ่ะเออต้นไม้หน้าหินอ่ะตรงโล่อ่ะ
อ่ารู้ละรู้รหัสแล้วรู้รหัสแล้ว
งอเทศบาลมาเคลียร์ละ
ว่ามันเก็บของเหรอ
เอ้ยยิงแม่งไอ้เหี้ยอย่าให้มันแย่งกู
ยิงดิ มองไม่เห็นหรอกมุมนี้
ไม่เห็นอะ
ตุ๋ยเองมา โอเคละเดี๋ยวขอวิ่งตุ๋ยแป๊บ
ตัว
ภาษาในกูตกไอ้เหี้ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ในตกเหรอ
นี่ไงอะไรกูเนี่ยสองกระบอกเนี่ย
อ้าว
โอสิน
สองตัวเลยพี่สองตัวเลยต้นไม้
โอ้โห
สองตัวสองตัว
ใต้หินสองตัวเลย
เห็นแล้ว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 วางโล่แล้ว
ตายหนึ่ง
ไอ้ตัวป่ะกูอ้อมเนี้ย
ตายสองลบร้อยยี่
เย้เย
สวยสัตว์
ห้าชิบหาย
้โอ้ยเฮ้ยเกิดหินเกิดหินเกิด
คือทีหนึ่งคือทีหนึ่งคือทีหนึ่ง
สัตว์มาอีกเหรอ
มีอีกมีอีก
หิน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 
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะกูโดนใครยิงอ่ะ โอ้ย วี เอส เหรอ
บ้านเน่าเหรอ
เวสอยู่ไหนพี่มีเวสด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออกูโดน
ที่
มีด้วยเหรอ
กูโดนอะไรเฉาะอ่ะกูโดนอะไรเฉาะอ่ะ
เห็นมันมาจากทางบ้าน เออเมื่อกี้ดิมเห็นอยู่ดิมเห็นอยู่
ไม่รู้ เมื่อกี้อะไรไม่รู้ยิงมานัดหนึ่ง
กูโดนอะไรเฉาะอ่ะเลือดกระฉูดเลยอ่ะ
เห็นเห็นวิ่งมานัดนึงอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะแต่รู้ว่าด้านหลังนั่นแหละ
เลือดกระฉูดเลยสัตว์ เดี๋ยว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  นี่มีรีบไปเคลียร์ก่อนปะไปเคลียร์ของก่อนปะ
เมื่อกี้โดนไปนัดหนึ่งอ่ะ
ไอ้ตรงเกิดเคลียร์ยังอ่ะ
ครึ่งตัวปะ
โอ้เชี่ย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 โดนฮันนี่
นั่นไงใครโดนวะ
โดนฮันนี่ฮะ
ฮันนี่ฮันนี่
อ๋ออยู่ด้าน
หิน
หรือ
หลังเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้นไม้ไกลๆเห็นแล้ว
ต้นไม้ไกล
ตกลงฮันนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหม
โอ้ถ้า วี เอส จะรีบดันไปอย่างไวเลย
แต่ถ้าเอ่อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าห้าสิบทูมาก็จะรีบดิสกันเลย
ต้องหมอบครับ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนนี้แบบออกลาล่อง
สิ่งเล็ก
สิ่งเล็กๆอย่าเรียกว่า
ลงแล้วหน้าเมืองหน้า
ลาลง
สิ่งเล็ก
เมืองเรา
ลงลาลงลง
อ่ะลงลงใช่ไหมมาถอยถอยกลับมาพี่ถอยกลับมา
ว้ายเดี๋ยวมันยิงกู
นี่มีเคลียร์ของเสร็จยังลูก
ไม่เตะอะเอาตรงหน้าไม่ได้มันมีตัวอยู่
แล้วเอาต้นไม้นั้นให้หมดด
โดดเองก็ได้โอ้โอชิบีหาย เดี๋ยว ไม่เหี่ยวไปตั้งโล โดดเองกับมือเลยโอ้โอชิบหายถูกมัดเวทอีก พี่มี่มาเก็บ ล็อกไว้ให้มึงโผล่มามึงตาย โกหินเกิดหินเกิดหนึ่งพี่ระวัง พี่มี่พี่มี่หินเกิดพี่มี่
ไปแล้ว
ไปถอยเลย
กูไปแล้ว
วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็วจ้ำมาเร็วเก็บเต็มกระเป๋าวะเนี่ย
เต็มมั้งไม่รู้ หมดแล้วอ่ะตรงนั้นอ่ะกูเข้าบ้านหนึ่งอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตรงนั้น
ดิดเลยเหรอพี่
ๆบุมลงมา
พี่ดีม
โอ้
แล้ว
น้ำหนักในกระเป๋า
เก็บแล้วดิเลยก็ได้
คุมไว้ก่อนได้ไหม
เหลือเปล่า
เดี๋ยวบุมมาคุมก่อนแล้วค่อยดิสกัน
สี่สิบเก้าอ่ะ
นี่มีน้ำหนักน้ำหนักเหลือปะเนี่ย
สี่สิบเก้าแล้ว
โอเคดิดเลยไหมพวกคุณ
ดิเรา
ดินเลยปะ
ได้ได้ดิดดิดเลยก็ได้
ดิดเลยดีแบบว่า
ผมก็ดิดเลยนะ
ตู้เต็มละ
ดิสไปก่อนเลยก็ได้บุมลงเดี๋ยวบุมลงมาคุมให้ก่อน
โอ้โหเก็บปืนมานั่งเยอะแม่ง
เปลี่ยนเฟซไปเลยไม่ต้องคุมแล้ว
มีแต่ขยะ
ไม่มันมีชุดเต็มลงเรื่อยๆไปพี่
อุตตาอุ้ยเราได้อยู่อ่ะเซิร์ฟนี้โอ้โห
เออเซิร์ฟนี้ได้อยู่ชุดเต็มมันลงเรื่อยๆ
เก้าห้านะ
ประสบความสำเร็จ
เนี่ยเนี่ย พาร์ทรหัสเนี่ย
เช็ดแค่ที่เราประสบความสำเร็จนะเนี่ยโอ้โหพระเจ้าช่วย
รหัสในตำนาน
กูเดาเอา
โอเคครับคุณผู้ชมก็ นะสำหรับคลิป video นี้ถือว่าประสบความสำเร็จกันเลยทีเดียว พอมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะฮะคือเรื่องลงของ ไม่ค่อยเสียดายหรอกแต่ถ้าแบบเอาไปแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยเสียดายอย่างน้อยก็ได้ยิงเออคุ้มแล้วนะจากคลิป
แต่
video นี้ คุ้มจริงอะไรจริงโอเคแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าจากคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงนี้ฮะสวัสดีครับบาย